โอเค เอาละครับผม สวัสดีทั้งหมดทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมสตรีมของผมนะครับ อืม อู้งานไปหลายวันเลยฮะ ไม่ได้ทั้งสตรีมและไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับผม ตอนแรกก็จะทำคลิปแชงด้วย แต่ว่า นั่นแหละ God of War เซิร์ฟหนึ่งเก้าหกเก้า แอดมาหน่อยน้องชายได้ครับผม เออ มันแอดเพื่อนตรงไหนวะ เออ ผมจำวิธีการแอดเพื่อนไม่ได้ประเด็น <laughs> เออ เดี๋ยวผมหาแอดเพื่อนก่อนนะฮะ ไม่ใช่ มาฝึกกันไหมน้องชาย พี่เพิ่งหัดเล่น โอเค ผมก็ไม่ได้ พี วี พี เก่งอ่ะพี่ชาย ก็ถือว่าฝึกแล้วกันนะฮะ ทำไมผมหาการแอดเพื่อนไม่ได้อะ อันนี้เป็นรับของ อันนี้ไม่ใช่ เออ ยังงงเลยแอดว่าผมไปตัดแขนมันหรือไง วะ รีมากกว่าสองชั่วโมงไม่ได้สักตัวเลย แชงคูสเหรอครับ อืม เดี๋ยวมันก็ได้น้องชาย รีรีไปเรื่อยๆ อืม เดี๋ยวก็มีดราม่าสตรีมนี่อีกว่า เนี่ยไอ้เหี้ยสนับสนุนสายรี แล้วแต่เลย ผมก็ไม่สนับสนุนหรอก คือน้องผมมันอยากเล่นนะ คือมันต้องทำยังไงอะครับ ผมจำไม่ได้ เข้าไปตรงเพิ่มเพื่อนเลือกอันที่สี่แล้วกดสีส้มมั้งครับ เอาใหม่นะ เข้าไปตรงเพิ่มเพื่อน กดหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็สีส้ม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับผม เอ่อ เซิร์ฟอะไรนะพี่ชาย ผมดูไม่ได้อะพี่ชายพิมพ์มาใหม่ได้ไหม อืม เดี๋ยวนะ หนึ่งเก้าหกเก้านะครับผม โอเค หกหนึ่งเก้าหกเก้า อันนี้เป็นชื่อนะ สาบานเลยนะว่าแชงคูดเป็นตัว อี เอ็กซ์ ที่ออกยากที่สุดเลย ผมว่าไม่นะ อืม ไม่เจออะ God of War แล้วมีติ๊กถูกด้วยเหรอพี่ชาย ผมหาไม่เจออะ เอาเป็นว่าพี่ชาย add ผมมาดีกว่านะ เซิร์ฟหนึ่งเจ็ดหกสามนะครับผมชื่อ จี แอล อี นะ เดี๋ยวผมเชิญไปครับ โอเคได้ครับผม add มาเลยนะเซิร์ฟหนึ่งเจ็ดหกสามนะครับผม ไอ ดี ผมนะ แล้วก็เนี่ยครับผมชื่อก็นี่เลยครับผม จี แอล อี เลยฮะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะ ตามชื่อช่องเลยนะฮะ โอเคครับผม เพิ่งเปิดได้ ก็ยัง ก็อ่าโอเคเนี่ยยังอัพเวลไม่เต็มเลยอ่ะ เออ เนาะ เพิ่งได้มาสดๆเลย
困ったね。
โอเค ถือว่าทีแรกนึกว่าจะ Steam Bounty Rush ไม่อะครับ คือผมเพิ่งเปิดได้เจ้าตัวนี้มาไง เจ้าคิซารุเกมนี้มาไง ผมก็เลยจะเล่นเกมนี้ดีกว่า ส่วน Bounty Rush ผมคิดว่าผมน่าจะทำคลิปมากกว่านะ คือผมจะทำคลิปเล่นแชงคูสด้วยแหละ อ่า แต่ว่าติด stream ไว้ก่อน น่าจะได้เล่น Bounty Rush วันอื่นนะฮะ โอ้ยหมด โอ้ยหมด อื้อหือ ได้แค่เวลหกเจ็ดว่ะทุกคน โอเค พี่ชายก็ไม่บวกมานะ ผมเปิดได้คิซารุใน Bounty Rush โหดเกิน น้องชายโหดเกิน เดี๋ยวนะ เฮ้ย กระตุกเหรอ เอาอีกแล้ว ช่องแชทอีกแล้ว ปัญหาหลักตลอดครับ ช่องแชท ก็ไม่รู้เป็นอะไรเวลา stream มาช่องแชทชอบหายครับผม อืม โอเค เดี๋ยวเราไปเล่น พี วี พี กันเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะว่าคิซารุมันโหดขนาดไหนนะฮะ โอเค ไปดูกันเลย let's go เฮ้ย เป็นไรอ่ะ กดไม่ติดเลย เอาแล้ว ไปแล้วเครื่องกู แหลกแล้ว โอ้โห มันเป็นอะไร รีบูตแม่งทีหนึ่งไอเวนเอ้ย